หลายๆคนนะครับเนาะกำลังหาความรู้นะครับเนาะวิธีการนะครับตอนกิ่งมะขามเลียนมะขามเทศเนาะบ่ได้ยากดอกนะครับเนาะขอแค่เฮามีเวลามาเฮ็ดบ่นะครับเนาะก็แค่มาเปิดเปียกนะมะขามเลียนออกนะครับเนาะแล้วก็เอาตุ่มมาใส่นะครับตุ่มมามัดนะครับเปิดเปียกลักษณะแบบนี้นะครับเนาะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนะครับถึงหนึ่งมื้อถึง1อาทิตย์นะครับเนาะแล้วก็มาเฉือนให้เขาเป็นแผลสดแล้วเขาก็เอาตุ่มมาหุ้มนะครับเนาะมัดตุ่มดีๆมัด2เปาะ3เปาะก็ว่าไปนะครับเนาะอันนี้คือเป็นมัด3เปาะนะครับเนาะมัดเปาะบนล่างแล้วก็มัดเปาะกลางนะครับเนาะอันนี้เป็นมัด2เปาะนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้ละก็มัดพยายามนะครับเนาะ มัดตุ่มให้แน่นเนาะอย่าให้เขามีช่องว่างนะครับเนาะพยายามเบิ่งกิ่งมะขามเลียนกับตุ่มเฮาให้มันเหมาะสมนะครับ กิ่งมะขามเลียนกับตุ่มบางเทียฝุ่ยบักพร้าวหลายก็มัดบ่แน่นนะครับเนาะก็พยายามขี้ฝุ่ยบักพร้าวแล้วก็มัดให้มันแน่นๆมันจะรากจะเดินดีเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นถ้าเฮาบ่ขี้ขุยบักพร้าวดีๆนะครับตุ่มก็จะ บ่สนิทเนาะรากก็จะบ่เดินทั่วตุ่มนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นอันนี้นะครับผมบ่สามารถ นะครับเนาะเฮ็ดให้ตุ่มมันชิดได้เพราะว่ากิ่งมะขามเลียนใหญ่ผมก็เอาถุงมาหุ้มนะครับให้มันมีความชื้นนะครับเนาะขอแค่มีความชื้นนะครับเนาะในถุงนะครับอันนี้ หุ้มตุ่มไปแล้วแต่ว่าแผลบ่สนิทนะครับเนาะแผลตรงนี้บ่สนิทเนาะ แผลตรงที่ว่าผมหุ้มนี่นะครับเนาะยังบ่สนิทแบบนี้นะครับเนาะบ่สนิทแบบนี้เพราะว่ากิ่งมะขามเลียนใหญ่หรือผุยมะพร้าวที่เขาใส่ไปนะครับมันหลายตัวนี้นะครับเนาะแผลเขาสนิทนะครับแผลตุ่มนะครับเนาะร้อยเฉียนตุ่มร้อยบากตุ่มนะครับสนิทผมก็เลยบ่ต้องนะครับเอาถุงมะพร้าวมาหุ้มไม่นะครับเนาะหรือเอาถุงพลาสติกมาหุ้มไหมโอ้ยเบาโตดนะครับเนี่ยคือจัง ตุ่มสองตุ่มนี่นะครับเนาะเป็นกิ่งใหญ่นะครับเนาะ ผมสามารถเอาสองตุ่มนะครับหุ้มกันแล้วสนิทนะครับเนาะผมก็เลยบ่ได้หาความชื้นนะครับเนาะเอาถุงมาห่อให้มันเป็นความชื้นเพิ่มเนาะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนี้เนาะนะครับเนาะถ้าเฮาบ่เพิ่มความชื้นของตุ่มนะครับรากจะบ่เดินทั่วตุ่มนะครับเนาะรากอาจจะเดินฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเมื่อเฮาไปพอลงถุงช้ำนะครับเนาะรากก็จะเดินช้าเนาะครับเนาะเมื่อรากเดินช้าการแตกกิ่งแตกใบนะครับก็จะช้าไปนำนะครับเนาะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นผมก็เลยต้อง เอาถุงเนาะครับเนาะนี่ละถุงอาจจะเป็น3x6หรืออาจจะเป็น5x8ที่ผม เฮ็ดตุ่มบักพร้าวนี่ละหุ้มตุ่มบักพร้าวนี่ละครับมาหุ้มให้มันสนิทนะครับเนาะมาเพิ่มความชื้นของตุ่มนะกิ่งนี่นะครับเนาะก็คือผมจะเฮ็ดให้ต้นมันต่ำนะครับเนาะ สิตัดถิ่มก็เสียดายเนาะครับเนาะผมก็เลยต้อง มาตอนกิ่งนะครับเนาะมาเฉือนตุ่มเนาะ มันมีทั้งกิ่งกระโดงนะครับเนาะกิ่งกระโดงแบบนี้แหละ